สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ มันก็บ่าย 4 โมงแล้วจ้ะเพื่อนๆแต่แดดยังแจ่มอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันพุ่นนะจ้ะ หน้านี่มันประมาณ3 ทุ่มพุ่นจ้ะแดดจังมืดจ้ะเพื่อนๆจังสิมืดจ้ะ3 ทุ่มกว่าๆบัดนี้แม่ทิพย์เข้าสวนมาเข้าสวนกินเฮาเนาะจ้ะเนาะก็สิมาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะเขาเริ่มจะแดงแล้วนะแม่ทิพย์ก็สิมาเก็บไปกินก่อนจ้ะเพื่อนๆไปเก็บนำกันจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะ นี่จ้ะ เริ่มทยอยสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆหน่วยบ่ใหญ่จ้ะพันธุ์นี่เป็นพันธุ์แบบที่หน่วยบ่ใหญ่ เริ่มทยอยสุก พอได้เก็บกินจ้ะเพื่อนๆ พอได้เก็บกิน ปลูกพอได้เก็บกินจ้ะ หน่วยบ่ใหญ่เป็นพันธุ์แบบที่หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่ากินแซ่บ ใส่ขวดใส่ แก้ว มึงฟังทางนี้มีบ่ ฟังทางนี้ยังบ่ได้สุก ฟังทางนี้ ยังบ่ได้สุก มันอยู่ในกรีนเฮาจ้ะมันเลยอันนี้ก่อนหมู่ สุกเร็ว เพราะว่าเขาอยู่ในกรีนเฮาเขาอันนี้ก่อน พวกอยู่ข้างนอกแม่จ้ะเพื่อนๆ เขาก็เลยสุกเร็ว ก็เลยได้กินเร็ว ข้างในยังบ่ได้สุกกำลัง เปลี่ยนสีหน่อยๆ เปลี่ยนสีน้อยๆมึงต้องมึงข้างในพร้อมได้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า เผื่อเขาหลบมุมอยู่ข้างในจ้ะ สียังบ่ได้แดงแป๊ดปานใดจ้ะ แต่ว่าก็กิน กำลังพอกินแล้วซ้ำนี่ คัน รอโดนหลายเดี๋ยวจะบ่ได้กิน ซ้ำนี่ก็เก็บได้เลยจ้ะ มีบ่หลายหน่วยดอกจ้ะแต่ว่าหังกะ อันนี้แล้วทยอยได้กินแล้วจ้ะ ว่ามีหลายหน่วยบ่หลายจ้ะเห็นบ่ แดงแน่ขาวแน่ เก็บสตรอเบอรี่จ้ะ เก็บสตรอเบอรี่ นี่จ้ะ มันปลูกในกรีนเฮาส์มันได้เก็บกินไวอยู่จ้ะ สิเห็นไหม ถ้าปลูกข้างนอก ข้างนอกเขาจะเป็นดอก และอีกอย่างหนึ่งปลูกข้างนอกนี่บ่ได้กิน เพราะว่ามัน พวกกระรอกกระแตมันหลาย พวกนกพวกหยังสิจ้ะเพื่อนๆ มันหลาย กินบ่ทันเขา บ่ทันได้สุกจ่อยเขามากินแล้วจั่งซี้นะ ก็เลย ก็ของบ่ทันเขาจ้ะ เขากินก่อนก็ของหมด ว่าบ่ได้ ได้เกือบเต็มแก้วอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ บ่จ้ะ มันเป็นพันธุ์เขาแม่จ้ะ มันพันธุ์นี่มันหน่วยบ่ใหญ่ปานใด ไอ้ผักม่วนนี่ก็ซื้อ ไอ้บ่ได้ซื้อแม่จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนพี่คนไทยเพิ่นให้มานะ เพิ่นให้ซองมันมาก็มากา บ่เคยกินจักเทื่อเห็นบ่ กาไว้ซื่อบ่กิน จนว่าเขาขึ้นดอกหมด ตัวนี้เน่า เป็นอะไรเนาะ เน่านี่เนาะ สงสัยอยู่ดินเกินไป เอาออกซะ นี่หมดแล้ว ต้องรอรอบใหม่เลยจ้า รอรอบใหม่ เพราะว่าเขายังมีดอกมีหยังอยู่ ยังมีอันนี้อยู่จ้ะ หน่วยเขายังอันนี้ เนี่ยได้เกือบเต็มขวด เต็มแก้วจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ทิพย์เอาแก้วมาใส่นี่เห็นบ่ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ได้หลายหน่วยเติบอยู่ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็กำลังเปลี่ยนสีอยู่ สิได้กินอีกหลายรอบอยู่จ้ะ มื้อนี้สิ สิได้กินอีกหลายรอบอยู่นี่ ม้วนหนึ่งเสีย มื้อนี้จ้ะ เขากำลังขึ้นใหม่เต็มอยู่ นี่ ม้วนหนึ่งเสียก็กำลังเปลี่ยนสีจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ข้างในมื้อนั้นกำลังเปลี่ยนสี อันนี้แม่ทิพย์สิให้เบิ่งต้นยางยืดจ้ะ มึงต้นไอ้นั่นแม่ทิพย์มึงแหน่บ่ยอมขึ้นค้างแม่จ้ะเพื่อนๆดอกชมจันทร์ เนี่ย สิได้เอาเสือกผูกเขากัน เขาบ่ยอมขึ้นค้าง มึงแน่จ้ะเพื่อนๆอันตัวนี้เป็นว่านเอ็นยืดเด้อจ้ะนี่ หญ้าเอ็นยืดเพิ่นเอิ้นที่เพิ่นเอิ้นกันนะจ้ะที่เพิ่นแบบว่า เพิ่นกินแทนเอามา แทนใบยะนางแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ใบใหญ่ๆจ้ะ ตัวนี้เป็นตัวเมียจ้ะ เป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้นะจ้ะ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเมีย ใบก็เลยออกกลมๆกลมๆนี่เสียยาวใหญ่ พู้นนะ ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ทิพย์อีกจ้ะเพื่อนๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ทิพย์อีก พู้นนะ เพิ่นหมู่เพิ่นเอาไปกินเอาไปคั้น แทนใบยะนางจ้ะเนี่ยม้วนนี่ แม่ทิพย์เก็บไว้แม่ทิพย์จะเอาไว้เอาไอ้ อันนี้เขาเอาไอ้ เม็ดเขาแม่จ้ะเม็ดพันธุ์เขา เมื่อไง อันนั้นเกิดอยู่ใต้นี่ พริกเผ็ดบ้านเฮาน่ะจ้ะ เพราะว่าเขาล่วงลงนี่เขาก็ขึ้นอยู่นี่นะ เนี่ยเห็นบ่เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยว่านเอ็นยืด ใบใหญ่ใบงามคักพุ่นน่ะ นั่นน่ะจังใบงามคักแท้ โอ้ยพุ่นน่ะ นี่ละจ้ะเพิ่นที่เพิ่นเอาไปเฮ็ด แทนใบยะนางถ้า ใบยะนางบ้านเฮาบ่มีที่พวกอยู่ต่างแดนเพิ่นสิมาเอาไปเฮ็ดแทนใบยะนางเห็นบ่จ้ะ มีฮอด แมงมุม ไข่อยู่นี่จ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาจ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย